ในวันนี้ทีมงาน CC News ขีดไลท์ได้เดินทางไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์และได้แวะพักผ่อนรับประทานอาหารที่ร้านเปิดให้บริการใกล้กับประตูระบายน้ำเขื่อนลำปาว หรือว่าสปิลเวย์สัมผัสกับบรรยากาศความเป็นธรรมชาติที่เย็นสบาย ดูน้ำไหลผ่านชั้นหินต่างๆ ที่ไหลออกมาทางประตูระบายน้ำระยะทางยาวกว่า 500 เมตร พร้อมกันนี้ที่บริเวณคลองน้ำที่ไหลผ่านบรรดาพ่อค้าแม่ค้าได้จัดซุ้มแพร้านอาหารไว้บริการให้กับลูกค้าและนักท่องเที่ยวทั้งสองฝั่ง เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้นั่งทานอาหารแบบใกล้ชิดกับลำธารหรือว่าลงไปเล่นน้ำผ่อนคลายแบบชุ่มฉ่ำน้ำไหลผ่านตลอดเวลาทำให้น้ำใสเย็นสบาย จึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจอีกแห่งหนึ่ง ที่นักท่องเที่ยวหลายคนนิยมพาครอบครัวเดินทางมาท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเทศกาลสงกรานต์หน้าร้อน จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเล่นน้ำคลายร้อนเป็นจำนวนมาก ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่ขึ้นชื่อของจังหวัดกาฬสินธุ์ที่มีความสวยงามเป็นธรรมชาติ ทีมงานจึงเก็บภาพบรรยากาศดีๆมาฝากสำหรับผู้ที่กำลังมองหาที่พักผ่อนหย่อนใจในบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติร่มรื่นเย็นสบายครับ